วันนี้เราก็อยู่กับรายการสัตว์โลกน่ารู้ ซึ่งเป็นรายการใหม่ของช่องเรานะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วด้วย ขอโทษจริงๆนะครับ ถึงจะไม่มีใครรอดูก็เถอะ <laughs> ซึ่งรายการนี้ผมจะนำข้อมูลสัตว์ในเกมมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งวันนี้ผมยกสัตว์มาจากเกม Subnautica ซึ่งบอกเลยว่าปลาที่ผมเอามาเนี่ย มีประโยชน์กับคุณมากเลยในช่วงเริ่มเกม และมีประโยชน์ยังไงนั้น ไปดูกันเลยนะครับ เรามาดูข้อมูลคร่าวๆของปลาตัวนี้กันก่อน ปลาตัวนี้ชื่อว่า Bladderfish หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือปลากระเพาะปัสสาวะนะ ซึ่งปลาตัวนี้เป็นปลาที่มีขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่ มันสามารถจับกินได้หมายถึงเราน่าจับมันกิน ไม่ใช่มันจับเรากินนะ อันนี้ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ซึ่งส่วนมากมันจะอาศัยอยู่ที่ Safe Solo และ Grand Reef นะครับ และบอกเลยว่าปลา Bladderfish ตัวนี้เป็นปลาที่ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับปลาอื่น เพราะมันสามารถเอามาทำน้ำกรองได้เนี่ยประโยชน์ของมัน ถึงแม้ว่าน้ำของมันจะไม่ดีเท่าน้ำฆ่าเชื้อหรือว่าน้ำกรองขนาดใหญ่ แต่มันก็ยังดีอยู่ ก็ดีกว่าตายนะ ต่อไปเรามาดูลักษณะของมันกัน ปลา Bladderfish จะมีลักษณะตัวที่ยาว แล้วก็มีความบางที่ค่อนข้างมาก และมันยังมีกระเพาะปัสสาวะทั้งด้านบนและด้านล่าง ที่โปร่งแสงและก็เรืองแสงสีม่วงๆอ่อน ส่วนเรื่องพฤติกรรม ปลา Bladderfish สามารถหดและก็ขยายกระเพาะปัสสาวะของมันได้ทำให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้อย่างรวดเร็ว หรือว่าช้าก็คือมันจุกนั่นเอง <laughs> มันสามารถจุกเราได้ด้วย และพวกมันส่วนใหญ่จะชอบอยู่คนเดียว หรือว่าเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ ไม่ชอบอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ เพราะว่าเสี่ยงโดนล่ามากเลยนะครับ